สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องพันธะลวงท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็มพันธะลวงสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับนิยายชุดเสน่หานางรำมีทั้งหมดสามเรื่องคือเพลิงภูหมอกใต้เงาบุษบาและพันธะลวงอีกช่องทางนะคะที่ท่านผู้ฟังสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆหรือเรื่องอื่นๆของรสิตาเพียงพิณได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณและ Twitter รสิตาไรเตอร์พร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องพันธะลวงตอนที่ยี่สิบสี่ไร้แรงต้านทานมือบางทุบแผงอกนาทั้งที่ยังตีไหลกว้างเมื่อเขาพลิกเธอให้ลงไปอยู่ด้านล่างอีกครั้งไม่เพียงเท่านั้นขาเรียวข้างหนึ่งยังถูกเข่าแกร่งดันออกเพื่อให้ร่างใหญ่แทรกเข้ามาระหว่างกลางอีกด้วยมาทวีถึงกับประท้วงร้องต่อว่าอีกฝ่ายยกใหญ่อืมคนคนบ้าคนเอาแต่ใจคนฉวยโอกาสคำต่อว่าต่อขานเปลี่ยนเป็นเสียงครางหวานสั่นพร่าเพราะสะโพกแกร่งบดเบียดลงมาและเพราะกายกำยำไม่มีสิ่งใดปกปิดอีกแล้วทำให้หญิงสาวรับรู้ได้ถึงความกร้าวแกร่งร้อนฉาเต็มรักปัฐวิกรจงใจยั่วเรือนร่างสาวด้วยร่างกายของตัวเองชายหนุ่มแนบชิดสนิทแน่นกับคนตัวเล็กเป็นจังหวะขยับเข้าหาด้วยความรู้สึกต้องการปลดปล่อยทว่าก็สะกดตัวเองเอาไว้ด้วยเช่นกันเพราะต้องการร่วมรักกับหญิงสาวอย่างจริงจังไม่ใช่แค่ภายนอกสองสองครับขอขอเถอะนะขอเถอะนะครับปากก็พร่ำบอกไปด้วยขณะใบหน้าคมซบชิดซอกคอหอมสูดซับกลิ่นกลายเร้าอารมณ์เข้าปอดให้ได้มากที่สุดเหงื่อการของทั้งคู่ซึมจนเห็นชุ่มกายยิ่งภายในร้อนเท่าไหร่ภายนอกก็ราวจะปริแตกมากเท่านั้นคนใต้ร่างเขายังสายหน้าแต่เห็นได้ชัดว่าไม่อาจจะขัดขืนใดๆได้อีกแล้วมือบางเพียงวางบนบ่ากับอกของเขาเท่านั้นใบหน้าสวยหวานเอียงหลบตาปิดสนิทคิ้วขมวดด้วยความทรมานปล่อยเสียงครวญสลับหอบเป็นระยะระยะเมื่อเห็นว่าได้โอกาสเหมาะชายหนุ่มก็เคลื่อนกายลงต่ำรั้งกางเกงรวมซับในชิ้นเล็กของหญิงสาวออกไปอย่างรวดเร็วมาทวีใจหายทว่าก็ทำได้เพียงนอนมองชายหนุ่มพร้อมกับหอบระรัวตัวสั่นร่างกายเธอกำลังหวิดหวั่นอย่างสุดแสนกระแสซ่านรุมร้อนอย่างต้องการให้บางอย่างมาช่วยบั่นทอนลงรู้ว่าตัวเองไม่อาจต้านทานคนตัวโตได้อีกแล้วแม้จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ราวถูกคุกคามจนต้องกัดริมฝีปากตัวเอง ทว่าก็รับรู้ถึงการแตะต้องอย่างเบามือ ร่างสูงใหญ่ก้มลงมาจูบซับต้นขาเธอ พร้อมมือก็ฟ้อนเฟ้นสะโพกแล้วไล้ขึ้นมาอย่างอกอวบที่ยังมีเสื้อชั้นใน หากก็ไม่อาจปกปิดความชูชันสู้มือของเขาได้ เพราะเนื้อตัวของเธอเพลิดเตลิดจนสะกดเสน่หาในเรือนกายไว้ไม่ได้อีกแล้ว จากนั้นอีกฝ่ายก็ลูบโลมเนื้อแท้สาวด้วยมืออบอุ่นอีกข้าง ขณะที่ปากได้รูปแตะไล้ไปข้างสะโพกกลมกลึงและก้นงอนงาม พร้อมพาให้เธอตะแคงตัวตามความต้องการของเขา รอยฝังจูบทำให้เรือนร่างอรชรสะดุ้งเบาๆทุกครั้ง แม้ไม่ได้เจ็บปวด ทว่ากลับอยากเปล่งเสียงร้องออกมา ราวถูกกระแสไฟฟ้าจี้ไปทุกมุมบนสัดส่วนของสะโพก ความขาวนวลอวบเต็มมือทำให้ปัฐวิกรอยากจูบซับจนท่วนทั่ว จนกระทั่งพอใจแล้ว เขาจึงไล่ไต่เลียไปบนแผ่นหลังบางอย่างเชื่องช้า มือส่วนล่างและบนไม่ได้ผละห่าง ยังรูปไล้วนเวียน ชวนให้ร่างทั้งร่างของหญิงสาวเดือดพล่านด้วยความหวามไหว อีกฝ่ายเริ่มพร้อมรับมือเขาแล้วก็จริง ทว่าปัฐวิกรยังตั้งใจที่จะปลุกปั้นอารมณ์สาวให้ระอุกหนักกว่านี้ เพื่อที่เธอจะได้ไม่รู้สึกเจ็บ และคิดว่าเขาทำร้ายฝืนใจอีก ต้นคอด้านหลังถูกชายหนุ่มฝากรอยอุ่นจนถึงบ่าบอบบาง เขาลงเคี้ยวครูดเล่นเบาๆ ก็เห็นคนตัวเล็กสะดุ้งครางเงื่อนในทันที แต่ในใจก็ยังอยากเห็นความงดงามของสองเต้าอวบอิ่ม เขาจึงค่อยๆสอดนิ้วเกี่ยวรั้งเสื้อชั้นในของอีกฝ่ายขึ้นไปทางด้านบนอย่างระมัดระวัง แม้หญิงสาวจะระทวยไปทั้งตัว เหมือนสามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย แต่เสื้อพอดีตัวและกระชับจนอาจทำให้อีกฝ่ายเจ็บได้ ถ้าเขารีบร้อน แขนเรียวสองข้างถูกพาให้ชูขึ้น จนถอดเสื้อชั้นในได้สำเร็จ ร่างอรชรนอนหงายชูแขนขึ้นตามการนำพาของชายหนุ่ม มือข้างหนึ่งจับสองข้อมือเล็กเอาไว้ ตาคู่คมจ้องสวงสร่างขาวอวบแล้วกลืนน้ำลาย รูปทรงงดงามกลมกลึง ปลายยอดสีหวาน เชิญชวนให้น่าจับต้องและดื่มกินนัก พร้อมความคิดใบหน้าขาวคมก็ก้มลงไปครอบครองกลืนกิน อกอวบข้างหนึ่งไว้ในอุ้งปากอุ่นทันควัน มาทวีครางผาแผ่ว ไม่แน่ใจตนเองเช่นกันว่าประท้วงหรือพอใจ รู้เพียงว่าความร้อนชื้นที่ดูดดื่มทำให้เธอแน่นไปทางอก ใจวิววาบราวกับกำลังจะสลายจนต้องหอบโยนอย่างหนัก และนั่นยิ่งทำให้หน้าอกเธอสะท้านขึ้น แนบใบหน้าชายหนุ่มบ่อยครั้ง ปัฐวิกรยอมปล่อยมือเล็กเพื่อเคล้าคลึงมือกับอกอีกข้าง ที่สำคัญก็ไม่ลืมส่วนล่างด้วย ในเมื่อต้องการพาสาวขึ้นสวรรค์ก่อนตนเอง นิ้วแกร่งมอบความรันจวนให้อีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่เร่งรีบ เพราะเขาจุดชนวนอารมณ์ในทุกจุดอ่อนไหวบนกายนุ่ม จึงมั่นใจว่าการนำทางให้หญิงสาวอย่างเนิบช้าน่าจะทำให้อีกฝ่ายพึงพอใจ มากกว่าการรวบรัดตัดความอย่างเอาแต่ใจ สัมผัสร้ายกาจรุกรานเรือนร่างสาวบนส่วนอ่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ปากได้รูปรวบรัดไล้เลียเว้าวอนทั้งสองข้างอกอวบอิ่มสลับไปมา อกใจสาวตื่นเราเนื้อตัววิบวับวาบวาม ปลายยอดเกสรสีหวาน เบ่งบาน ราวต้องการป้อนให้อีกฝ่ายเชยชมจนสมใจ นิ้วแกร่งก็ไม่หยุดปรนเปรอจนเธอร้อนไปทางตัว แทบหลอมละลาย แม้แต่มาทวีเองยังแทบไม่เชื่อว่าร่างกายตนเองจะมีอารมณ์ร่วมสนองตอบชายหนุ่มถึงขนาดนี้ ครู่หนึ่งสะโพกสวยก็เริ่มตอบรับเขาและเก่งขึ้นเรื่อยๆ ปัฐวิกรจึงขยับจากอกอวบขึ้นไปกระซิบ กระตุ้นข้างหูเล็ก นั่นละคนดี ขยับแบบนั้นไม่ต้องอายนะ ไม่นานร่างอรชรก็สะท้อนสะท้าน ชายหนุ่มก้มลงไปจูบปากสวยอย่างหนักหน่วง ครู่หนึ่งแล้วปล่อยหญิงสาวได้หายใจ ขณะที่ตนเองก็พร้อมพรักเตรียมตัวมุ่งเดินทางรักของเขาบ้าง มาทวีหอบตัวสั่น หายใจแรงสั้นๆหลายครั้ง แต่แล้วก็รู้สึกได้ถึงตัวตนแข็งแกร่งที่เคลื่อนเข้าหาในร่างตน หญิงสาวได้แต่ปล่อยเสียงถอนหายใจยาวเครือพร่าด้วยความทรมานจากรสเสน่หาทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่มีเรี่ยวแรง แม้แต่จะเอ่ยปากห้ามหรือประท้วงด้วยซ้ำ ทั้งยังรู้สึกว่าสัมผัสพิศวาสครั้งนี้ ระหว่างทั้งคู่เธอกึ่งกึ่งให้ความร่วมมือกับเขาด้วยซ้ำ ร่างสูงใหญ่ขยับกายเมื่อเรือนร่างทั้งสองแนบแน่นอย่างที่สุด เขากัดฟันฝืนตัวเองมานานแล้ว เมื่อได้ร่วมรักแรงใคร่ก็พุ่งสูงจนถึงขีดสุดในทันที แม้จะพยายามไหวโยกเชื่องช้าหนักหน่วง หากเขาก็แทบอดทนไม่อยู่ จนต้องก้มลงไปกระซิบบอกคนใต้ร่างให้เตรียมตัวเตรียมใจ ผมใจจะขาดแล้วนะสอง ขอจัดเต็มหน่อยเถอะ หลังพูดจบก็จูบปากอิ่มหนักๆ ก่อนจะเท้าแขนสองข้างกับที่นอน มุ่งหน้าใส่สะโพกแกร่งไม่หยุด โหมแรงตามอารมณ์ร้อนเร่าสุดกู่ของตัวเอง ยิ่งถูกคนที่จับไหล่กับข้างเอวเขาจิกเล็บลงมาด้วย ความแกร่งชายหนุ่มยิ่งเร่งเครื่องเต็มอัตราศึก ร่างงามสะท้อนตามกำลังรักของชายหนุ่มที่รุนแรงจนไม่อาจรับมือไหว สมองของเธอไม่หลงเหลือสิ่งใดอยู่แล้ว มีเพียงการเคลื่อนไหวจู่โจม กร้าวร้อนเท่านั้นที่อยู่ในมโนสำนึก กายใจควานหาความสุข สุดแสนยังเรียกร้องต้องการจนเผลอหลุดปากออกไป คุณปัด สอง สองไม่ไหวแล้วค่ะ ได้โปรด ได้โปรดเถอะค่ะ ปัฐวิกรขยับกายแทบไม่หยุดหายใจ ไม่รู้จักความเหน็ดเหนื่อยแล้วในตอนนี้ ยิ่งได้ยินเสียงร้องขอ ยิ่งเหมือนถูกกระตุ้นให้เร่งรัวตัวเอง จนกระทั่งความเร่าร้อนแตกกระจาย ในเวลาเดียวกันนั้น คนตัวเล็กก็กรีดร้องออกมา เสียงแหบเครือ จนเขาต้องแนบกายลงไปกอดแน่น ทิ้งสะโพกหนักหน่วง ย้ำจนตนสั่นไปทั้งร่าง แล้วจึงหยุดนิ่ง ภายในห้องมีเพียงเสียงหอบของคนสองคน สอดประสานกันพักใหญ่ เป็นนาน ปัฐวิกรก็ผละจากร่างเล็ก ทิ้งตัวลงนอนเคียงข้าง แล้วดึงอีกฝ่ายมาแนบอก ห้องสองอยู่ใกล้ห้องคุณหนึ่งใช่ไหม อยู่ๆ ชายหนุ่มก็ถามขึ้น ทว่าอีกฝ่ายยังเงียบ ราวกับยังประมวลคำถามไม่ได้ เขา เขาจะได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย คำถามต่อมาทำเอามาทวีตาเบิกโพร่งขึ้น อ้าปากค้างในทันที สมองเริ่มทำงานในทันที แล้วก็ตีอกกว้างอย่างแรง ก่อนที่จะพลิกตัวหันหลังให้ ชายหนุ่มเม้มปากแน่นด้วยความหงุดหงิด แต่อีกฝ่ายกลับตามมาฝังจูบบนไหล่บาง แล้วกระซิบเบาๆข้างหู คงไม่ได้ยินหรอกมั้ง ได้ยินแน่ๆ คนบ้า มาทวี กัดปากกระซิบ เสียงเครียด โดยไม่มองหน้าเขา ทว่าคนได้ยินกลับชะงักไปเล็กน้อย ก่อนที่จะยิ้มแห้งๆ รู้สึกหน้าร้อนขึ้นมาหน่อย เพราะอายนิดๆ เหรอ แต่เขาคงเข้าใจละว่าเราข้าวใหม่ปลามันนี่นา เสียงทุ้มยังพูดราวกับพยายามบอกให้เธอปรง แต่มาทวีสะบัดไหล่ตัวเองอย่างเซ็งๆ แม้มือหนาจะไม่หลุดออกก็ตาม ประเด็นไม่ได้อยู่ที่พี่สาวเธอเข้าใจหรือไม่เข้าใจ มันอยู่ที่เธออายต่างหากล่ะ มาลินีมองหน้าเธอและเบะปากทันทีที่เห็นหน้ากันในเช้าวันถัดมา นั่นทำให้รู้ว่าพี่สาวรับรู้อย่างดีว่าในห้องเธอศึกอารมณ์ร้อนระอุแค่ไหน แต่ก็ไม่ได้แซวหรือเอ่ยอะไรขึ้นมา ราวกับไม่อยากสนใจนัก เป็นเธอเองด้วยซ้ำที่พยายามหลบเลี่ยงสายตาของอีกฝ่ายระหว่างมื้อเช้า ปัฐวิกรทำตัวเหมือนปกติ และพูดคุยถามไถ่เรื่องงานกับพี่สาวเธอได้อย่างธรรมดา ไม่มีสีหน้าอาการขัดเขินให้เห็น นั่นทำให้มาทวีอดค้อนอีกฝ่ายในใจไม่ได้ คนอะไรด้านเสริมคอนกรีตอย่างที่สุด ในระหว่างนั้นมาลินีก็บอกเชิญเธอกับสามีให้มาที่บ้านในเย็นวันเสาร์หน้า เพราะมีเรื่องต้องการที่จะบอกให้ทุกคนรับรู้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แม้มารดาจะคะยั้นคะยอให้แย้มว่าเรื่องอะไร พี่สาวเธอก็ปฏิเสธอย่างเดียว รับรองว่าไม่ใช่เรื่องไม่ดีค่ะ อีกฝ่ายบอกบิดามารดาเพียงเท่านั้นทำให้ทุกคนต่างก็สงสัยกับสิ่งที่มาลินีต้องการที่จะบอกพี่หนึ่งนี่ทำตัวมีลับลมคมในแปลกๆมาทวีพึมพำกับกัญญานันท์ขณะเตรียมการซ้อมฟ้อนสาวไหมกับนักเรียนในคลาสอีกรอบเพื่อทำการแสดงในคืนนี้โดยสองสาวได้เรียนฟ้อนสาวไหมในแบบแม่ครูพลอยศรีมานับจากเปิดโรงเรียนที่นี่ทั้งสามสาวเรียนฟ้อนนาฏศิลป์ล้านนากับแม่ครูผู้ใหญ่ท่านหนึ่งศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเช่นกันเธอกับกัญญานันท์รับงานแสดงโชว์ที่ร้านอาหารเพิ่มอีกหนึ่งร้านแม้พิมพ์ปรางจะไม่อยู่เพราะมองว่าเป็นรายได้ของเด็กเองเป็นหลักส่วนพวกเธอแบ่งเปอร์เซ็นต์เข้าโรงเรียนในส่วนน้อยอยากให้เด็กๆที่เรียนนาฏศิลป์สามารถใช้ในการประกอบวิชาชีพได้และอีกอย่างก็เพื่อให้พ่อแม่ของเด็กๆรู้ว่าการเรียนรำนั้นไม่ใช่ไร้ค่าไร้ความหมายแถมยังใช้เวลาว่างอย่างเกิดประโยชน์ได้ค่าขนมหรือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทำไมเหรอกัญญานันท์ถามอย่างแปลกใจยังมีเวลาคุยกันเพียงสองคนในช่วงที่คลาสยังไม่เริ่มเขาบอกว่าให้สองกับคุณปัดไปทานข้าวที่บ้านวันเสาร์นี้มีเรื่องจะบอกให้ทุกคนในครอบครัวทราบหรือว่าเปิดตัวแฟนเพื่อนสาวออกความเห็นขำๆทว่ามาทวีคิดตามอย่างสนใจแล้วก็ตาวาววับเพราะมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันหญิงสาวยิ้มกับตัวเองก่อนจะพูดออกมาทีเล่นทีจริงเปิดตัวแฟนก็ดีสิคุณพ่อคุณแม่คงดีใจแต่คงไม่ใช่บอกว่าท้องหรอกนะนี่สองก็พูดอะไรแบบนั้นมือบางของกัญญานันท์ตีไหล่เพื่อนที่ชอบแกล้งพี่สาวตัวเองอย่างปรามปรามแล้วเปลี่ยนไปถามถึงพี่ชายแทนแล้วพี่ปัดล่ะพี่ปัดว่าไงบ้างเขาก็รับปากนั่นแหละแต่บอกว่าต้องบินกลับวันนี้แล้วแต่คงได้กลับมาวันเสาร์เลยงั้นคืนนี้พี่ปัดก็ไม่ได้ไปรับสองนะสิอืม ปัทวิกรมาส่งเธอที่โรงเรียนก่อนที่จะไปตรวจงานที่ร้านและบอกว่าต้องกลับกรุงเทพในวันนี้แล้วมาทวีตอบรับสั้นๆอย่างเข้าใจทว่าก่อนเธอจะลงจากรถชายหนุ่มก็ฉวยจังหวะชะโงกมาหอมแก้มหญิงสาวเพียงมองอีกฝ่ายตาคุณเพราะไม่อยากชวนทะเลาะวุ่นวายเดี๋ยวเขาจะวอแวไม่ยอมไปสักทีจบตอนที่ยี่สิบสี่ไร้แรงต้านทานในนิยายเสียงเรื่องพันธะลวงอย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ